ครับตอนนี้อยู่ที่ตลาด ดอนหอยหลอด เดี๋ยวเดินดูของก่อนครับมีอะไรมั่งเปล่าวันนี้วันธรรมดาไม่รู้ของ มีของเยอะหรือเปล่า
หมูสามรสหมึกสามรสไข่ปลาหมึกจ้าหวานลายไหมคะ
อะไรจ๊ะ
ใครจะสู้ข้างร้านเราได้แพ็คเอาแพ็คเอา
ใช้ย่างที่ร้อนๆเลยค่ะ เอาไปเตาได้เลยค่ะ
แกะ
ของตลาดเย็นๆมีนะ
หอยเชลล์80
ได้จ้ะนะ5 บาทมา
หอย
ที่เก่าๆที่ให้กูไม่เอา
หอยเชลล์80 บาท เหมือนกับว่าวันนี้วัน
35พี่3แพ็ค100ค่ะ กุ้งปลาหมึกไข่ปลาหมึกไหมคะ
ธรรมดานะของเลยน้อย
ไข่ปลาหมึก มาเลยจ้าแกะใหม่ๆเลยจ้าพร้อมทานได้เลยนะเข้าไปดูก่อนได้เลยจ้า
แต่ของจะสดหรือเปล่าแค่นั้น
สวัสดีครับดูก่อนได้ครับกุ้งโปเลยครับ
ปลากระพง
ไอ้กล่องละ50 บาท
ปลากระพงทอด130
ตามสั่งได้จ้า
ปูม้าแกะ150
ส้มตำไหมจ้า
หอยเชลล์80
ดาทะเลยยังไม่ฟรีพี่70 บาทเลยจ้ายำได้เลยค่ะพี่ จ้าปูว่าชิมได้เลยเดี๋ยวขอเปลือกให้นะคะ
ครับผม
เนาะ40 บาทแกะเปิดกระจาด มีโฟมให้กั้งยำ
ใหม่ร้อนๆเลยนะคะ ปลากระพงปลาเข็มทอดค่ะร้อนๆมีเครื่องยำให้ค่ะ
ของก็เยอะ
สามกระปุกร้อยเลยครับ
รสช่องกะทิสดจ้าอ่อนๆมีนะจ๊ะ
เราเค็มอร่อยนะจ๊ะ ทำเองจ้าอร่อยจ้า
ร้านตะวงโลเท่าไหร่
โคออกว่ามันทำเองนะคะ ไม่เค็มค่ะมันไม่เค็ม แค่ไฟไฟใหม่ๆเลยค่ะ
ของแบบ วันนี้วัน เป็นวัน ธรรมดานะครับของก็เลยดูจะ น้อยไปหน่อยรู้สึกว่าร้านจะ ปิดกันเยอะ ร้านนี้ขายพวก ปลาหมึกแห้งหอยดอง ปลาอินทรีเค็ม คนมุงกันเยอะร้านนี้
เจ๊ขอถุงใส่ของเล่นหน่อยได้ไหมคะ
ใช่เนี่ยเมื่อกี้ก็ตัดที่น้าเขาไปแดง
ครับในตลาดนี่มีห้องน้ำนะครับห้องน้ำ หญิงห้องน้ำชายวันธรรมดานี้ก็ สะอาดพอสมควรครับ คนไม่เยอะก็ยังสะอาดอยู่ครับ
ยำมะนาว ผัดพริกซอยหอมยำ3 5 3 100 3 5 3 100
รสไหนดีลูก
เอาเค็มแล้วกันครับ
เค็มมันเค็มมันดีนะ
ฮะ
ลองให้น้องถ้าหวานมันสอง เอาลองชิมเค็มได้ไหม
เอาลองหยิบกินได้ลูก
ลองอันนี้ก่อนลองตัวนี้ก่อน ลองตัวนี้นะแล้วก็อีกตัวนึง ตัวหนึ่งลองตัวนี้รวมๆได้ลองชิมตัวนี้
เอา ลองหยิบ
เอาอันไหนลูกหรือว่าเอาสองอันปนกัน เอาอันนี้นะที่เพิ่งกินเมื่อกี้เนี่ยนะรสหวานนะ เอา935ไหมคะพี่มันมีฝาครอบเหลือเรากลับบ้านได้
เอามาก็ได้
นะแล้วถ้าเหลือครอบฝาให้น้องเขาเลยนะคะ
อ่าฮะเอาหรือจะเอาผสมกันลูก
หรือเอาสองอันปนกันเอาหวานนะ
เอาหวานเหรอ
เดี๋ยวยังไม่ปิดให้นะเดี๋ยวแถมไปด้วยแล้วให้น้องเขาทานไปก่อนแล้วเหลือเราค่อยปิดฝานะคะ
ครับผม
เหลือปิดฝาแล้วใส่ตู้เย็นไว้ได้นะลูกนะใส่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะ มันจะกรอบ ปลาแถมนะลูกนะ อร่อยรับรองเลย ควรร้อนๆเลย แถมฝากไปนะ นี่นะคะถ้าน้องเหลือเราปิด
ครับผม
พอไว้สนิทเลยนะคะ ค่ะคนสวย
ครับผม นี่ครับ
จ้ะ เดี๋ยวทอนด้วย
ไหนลองชิมได้เดี๋ยวจะได้เผื่อมีคนดู
จริงๆลองทานได้เลยอร่อยกว่าห้างเยอะ
จะได้มาซื้อร้านนี้ชื่อร้าน
ไม่ชื่อ
เนี่ยป๊อปคอมครับอยู่ตรงห้องน้ำตลาด ดอนหอยหลอดครับผม เอาชิมดูก่อน
หน้าห้องน้ำเสด็จเตียน อร่อย ชีสอะไรอร่อยหมดอะชีสก็อร่อย
ครับผม
จ้ะขอบคุณค่ะ30 บาทกับ35
เอาไหนลูก อันนี้100 เดียวลูก เดี๋ยวจืด100 เดียว
จืดนี่ไม่เค็มใช่ไหมลุง จืดมันเป็นไง ตัวเล็กอะเนาะ
ขาย อันนี้ถุง ปลาหมึกจืด110 บาทเขาลดให้เหลือ100
เอาไหนครับ
มันใหญ่ไป
ราคาลดได้ทุกถุง มาเดี๋ยวลดให้
ตัดมัน นี่ไม่ค่อยใหญ่
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวย่างดี ปลาแล้วรวมมาได้3 ถุง 50เอ้ย3 ถุง 100ไม่ใช่3 ถุง 3 ถุง 100
แค่นี้เหรอ
รวมแล้วเท่าไหร่130 บาท
135
130
บาท135
แค่นี้110 บาท
ลดไม่ใช่ ตัวใหญ่ย่างเลย
ร้าน บุญมาก อาหารแห้งแปรรูปทุกชนิดครับ เบอร์โทรตามนี้ นี่ลุงคนนี้
ได้เลย
ปลาแกงอร่อยนะจ๊ะคุณเราจ้า
เก็บปลาทูไหมครับ
ปลากระพงร้อนๆเค็มร้อนไหมจ๊ะ
แต่เมื่อวานอ๋อ40 บาทเราไปทานดูกั้งยำค่ะ
ไหมคะพี่กะทิสดเลยนะ
มาเสาร์ที่หลังมาที่ระยะเท่าไหร่พี่มา
มันก็หอมไหมคะ3 แพ็ค 100ค่ะ
มาไหมจ๊ะแกะใหม่ๆกุ้งนึ่งเลยจ้า
หอยรอดหอยหวานแวะชิมได้เลยจ้า
น้ำเย็นไหมจ๊ะน้ำเย็นไหมสั่งได้ ไปเลยไปตรงไหนเวิร์กไปเลย
โอ้แมงดายำไปด้วยไม่โลกคนนะคะ
มาไหมจ๊ะแผ่นใหม่ๆเลยจ้า
พี่ปูกุ้งหอยเชลล์กันเลยจ้าอะไรดีจ้าปูไหม
อุ่นใหม่ได้นะครับ
อืม
กุ้งอุ่นใหม่ได้พี่
เอา อันนี้
150พี่อันนั้นครึ่งโลเต็มครับ
อันนี้มันถ้าจะกี่ขีด
3 ขีดพี่
ตัวมันเล็กนะ
พี่เลือกได้นะในกล่องพี่จะเลือกไหมล่ะ ช่างใหม่ได้เลือกได้นะ
อืม แล้วหอยเชลล์
80 บาทครับ12 ตัวพี่
พี่ตัวเล็กแต่น้ำใจไม่ต้องกลัวนะพี่
นั่น
ตัวใหญ่แต่น้ำใจพอนะ
เลือกไหมกุ้งอ่ะดูไป
เลือกไหมครับ เลือกได้นะ
อืม มีชื่อร้านไหมเนี่ย
ชื่อร้าน
หอยเชลล์ย่าง ร้านตรงหัวมุมเนี่ยครับ พี่ หนวดเนี่ย ปูสดไหมพี่
พี่ลองชิมดูก่อนเลยเดี๋ยวปูพี่ก็ชิมหน่อยปูแกะให้พี่ก็ชิมดูว่าสดไม่สดให้พี่เขาตัดสินใจเองว่าเรา บอกไม่ได้
หอยเชลล์นี่ทำอะไรครับ มันเป็นอะไร
ย่าง ใส่เนยแล้วใส่เครื่องอบเนยอะไร
อ๋อ
ก็ย่าง
กล่องนึงมีกี่ตัวครับพี่
2 ตัวครับ
12 ตัวมิ้นเอากี่กล่อง พี่เอารถได้บ้างปะเนี่ย
ก็2 กล่อง150พี่
นะเอาย่างร้อนๆหน่อยพี่ นะเอา2 กล่อง
เอากี่กล่องดีครับพี่
สองกล่องสองกล่องหอยมา2 กล่อง
ไม้จิ้มไม่มีเลยตัวนี้
อืม โอเค
พี่กล่อง 250
เดี๋ยวสามแฟนเอาหอยเชลล์2 กล่องก่อน
ได้ครับ
ผมคอหอยเชลล์
ส้มตำยำจ้า
เนี่ยครับร้านอยู่ตรงหัวมุม
ส้มตำสั่งได้เลยจ้า
อันนี้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ใช่ไหมพี่
นี่เหรอพี่ มีครับ
อ๋อขอเยอะหน่อยแล้วกันพี่นะ
ก็ได้ครับ
ปูด้วยนะ เอาแค่พอนั่นนะมินผักเพลิน
เท่าไหร่เอาแค่3 ขีด
หนังสือไม่เรียนไม่เรียนหนังสือ
สวัสดียังลูกสวัสดียัง สวัสดีสวยๆลูก
ครึ่งโล
เดี๋ยวสวัสดี สวัสดีลุงหน่อยสวัสดีลุงหน่อยสวัสดีลุงสวยๆเร็ว
เลือกได้เลือกได้
ๆครับผมไปเดอะสวนผึ้ง <coughs> ไอเดอะรีสอร์ทที่มันมีสวนน้ำเป็น water park อ่ะ
เดี๋ยวดิ
เลือกได้ที่
ถึงยัง
เท่าไหร่ ครึ่งโลเหรอ ยังไม่ถึงเลย
อีกเยอะมาก
ตวง อุ่นไหมพี่อุ่นไหม
อุ่นหน่อยอุ่นหน่อยพี่ อุ่นหน่อย
ไปละ
เออโอเคครับ
อ๋อ
ปูอย่าให้เขาแกะให้เลยดิ
เท่าไหร่ดีพี่
เอาเนี่ยกล่องนึงเอา
เอาปูกล่องด้วยเหรอ
เอาปูสดๆกล่องหนึ่งพี่
นี่เอาปะ
นี่เอาไงกล่องนี้เลยเหรอโอเคใช่ไหม
เอาใหม่
เอาใหม่
อันนี้ด้วยใช่ไหมเผาไหม
ใช่ใช่ใช่
เซฟ ปูเรือเดียวดีๆนะเสียชื่อนะ
เดี๋ยวลง YouTube นะครับเนี่ย ไปดูได้ช่องนี่ที่ชิ้นชวนกินนะพิมพ์เข้าไปเลยใน YouTube ชิ้นชวนกินเดี๋ยวไปโผล่2-3 วันไปโผล่ใน YouTube เนี่ย
หอยปู
นี่ครับปูสดๆแต่ไม่เสียไม่มีชื่อร้านนี่แหละ
ตอนที่เรากิน
โอ้ยเวลาพี่เขาจำผมได้ถัง200 ลิตรเนี่ย
เนี่ยถังเนี่ยนะครับ สัญลักษณ์ถังหอยเชลล์ย่างพี่หนวดคนเนี้ย
โอ้จะมีสับลงมาหลาย ๆ คนลูกเยอะเนี่ย
เนี่ยถัง200 ลิตรแน่นอนชัวร์เลยพี่
อันนี้เท่าไหร่
ให้ครึ่งโลไปเลยเนี่ยเต็มที่เลยเนี่ย
ครึ่งโลเท่าไหร่
200นะให้พี่เป็นพิเศษ
150โอเคเนี่ยเห็นไหมร้านนี้ใจดีเนี่ยถ้าแม่ค้าพ่อค้าใจดี
พี่กิโลดูได้นะครับ ตั้ง3 กิโลเลยครับ
ครับเพื่อนๆดูแล้วมาได้นะครับร้านนี้นะครับ ตลาดดอนหอยหลอด
เจ้าของร้านชื่อจันแรม
เจ้าของร้านชื่อจันแหลมมีเนี่ยครับปลากระพงทอดด้วย130กั้งทอด50 บาท
ต้องเราไปน้ำไหม
ใช่ ปลากระเบนน้ำ
ไอ้เบไปตองหมดอยู่เนี่ย บอกแล้วมันเป็นปลากระเบนน้ำนะโลละ600โล ได้ครับพี่กุ้งปูปลาเลยครับ
ขอน้ำจิ้มเยอะหน่อยนะพี่นะ
เดี๋ยวพี่จิ้มให้เดี๋ยวจัดให้พี่
เดี๋ยวไม่พอกินแล้วมันจะอร่อยน้อยลง
จิ้มเดี๋ยวจัดให้พิเศษเลยพี่
ครับพี่ขอบคุณครับ
ได้ครับกุ้งปูปลาเลยครับ
สรุปแล้วก็คือว่า หอยเชลล์2กล่อง นะครับแล้วก็ปูนี่
150
ปู <coughs> ที่เขาลดให้ครึ่งโลเหลือ150หอยเชลล์2กล่องมีกี่ตัวพี่
กล่องละ12ตัวจ้ะ
กล่องละ12 2กล่อง24ตัว ลดราคาป่ะพี่หรือว่า
150 บาท
150 บาทครับเขาลดให้2กล่องเหลือ150 บาทและกุ้งนะครับพี่กุ้งเท่าไหร่อันนั้น
ครึ่งโลเต็ม
ครึ่งโลเท่าไหร่ครับ
250ครับ150ครับ
มีลดอีกไหมกุ้ง
กุ้งได้แค่นี้
โอเคครับกุ้งในแค่นี้ก็เท่ากับว่าเป็น มีปูทั้งหมดปูครึ่งโล150 บาท
ก็พี่กรณีพิเศษนะ
หอยเชลล์2กล่อง150 บาทเป็น300แล้วก็กุ้งครึ่งโล250รวมเป็น550ครับค่าเสียหาย โอเคครับ อุ่นใหม่ๆเลยครับ อุ่นร้อนๆเลย มิ้นถ่ายภาพนิ่งไว้ให้ด้วยนะหลายๆภาพ
นี่ไง
ครับ เนี่ยอุ่นร้อนๆเลยครับ อันนี้มันทะเลนี่ป่ะพี่ตรงนี้ทะเลนี่ป่ะหรือมาจากไหน
กุ้งเนี่ยเหรอ พี่เป็นกุ้งน้ำจืดนะถ้ากุ้งน้ำเค็มไม่ได้ราคานี้นะ
อ๋อเป็นกุ้งนางเหรอกุ้งนางใช่ไหม
ครับผมกุ้งแม่น้ำอ่ะพี่
อ๋อกุ้งแม่น้ำ
ไม่ใช่ถ้ากุ้งน้ำเค็มอ่ะพี่มันจะแพงกว่านี้นะครับ
เดี๋ยวรอพี่เขาแกะปูให้ก่อน น่ากินครับดู
จิ้ม กินเนี่ยเข้าไปดีกว่าไหม
นี่น้ำจิ้มครับ สูตรเด็ด
เด็ดขนาดรู้พี่
เดี๋ยวผมไปชิมแล้วรสชาตินั้นผมบอกในคลิปให้อีกว่ารสชาติ
ที่ไข่ต้มมาเปลี่ยนมา
นี่พี่ตัวไหนไม่ดีเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยนะเนี่ย
โอเคครับดูพี่เขาสิเนี่ยเห็นไหมแล้วแบบนี้ลูกค้าจะไม่ติดได้ไงอ่ะ โอเคครับ ครับโอเคครับ ได้แล้วคือกุ้ง ครึ่งโล250 บาท หอยเชลล์2กล่อง160เขาลดเหลือ150 บาท แล้วก็ปูครึ่งโลเขาลดให้เหลือ150 บาทนะครับ โอเคร้านนี้นะครับ ใครผ่านมาแวะมา ได้นะครับ ตลาดดอนหอยหลอดครับสวัสดีครับชิ้นชวนกินครับ เดี๋ยวเดินทางต่อไป สวนผึ้งเดอะรีสอร์ท จังหวัดราชบุรีครับ ครับได้แล้ว550 บาทค่าเสียหาย เดี๋ยวเดินทางต่อครับไปที่ สวนผึ้งเดอะรีสอร์ท จังหวัดราชบุรี ครับ
รอดนี่เลยนะ